ครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับอาการเสียนะครับของเครื่องยนต์การเกษตรนะครับ ก็มีเครื่องเข้ามาเยอะนะครับ แต่ว่าก็หลายอาการแตกต่างกันไปนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับในช่อง YouTube นะครับ หรือในเพจ รับชม นะครับคันเท่าไหร่เพราะว่างานเยอะนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาถ่ายนะครับ ครับตัวนี้นะครับก็ อาการเสียนะครับก็คือขาดน้ำมันเครื่องนะครับ เครื่องขาดน้ำมันเครื่องนะครับทำให้ชาร์จละลายนะครับ ก็ทำการแก้ไขก็ ถอดข้อเหวี่ยงไปเจียนะครับ ก็รอประกอบอยู่นะครับ ตัวนี้กันนะครับอ่า ET เก้าห้า นะครับ ก็ อาการเสียมานะครับก็ น้ำมันเครื่องนะครับ ขึ้นหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มีควันออกจากหม้อน้ำด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็ล้าง ทำความสะอาดเปลี่ยนประเก็นฝาสูบนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำในหม้อน้ำก็ยังมีอยู่นะครับไอ้น้ำมันเครื่องนะครับคราบ ในน้ำมันเครื่องก็ยังก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็เดี๋ยว จะไปสตาร์ทแล้วก็ถ่ายน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จอดนานนะครับ จอดนานสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ยังไม่ได้เช็คให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เก้าห้านะครับ ก็ อ่าเจ้าของก็อยากได้สัก ให้ทำสิบเอ็ดแรงม้านะครับ จากเก้าห้านะครับ จะให้มาทำสิบเอ็ดแรงม้านะครับ ก็เลย ก็รอหรือรอประกอบอยู่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเปลี่ยนปลอกนะครับ แต่ว่าล้อช่วยแรงไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ให้เปลี่ยนแต่ปลอกนะครับ เพื่อเอาไป วิทน้ำเข้านานะครับ ไม่ได้ ไม่ได้แต่งไม่ได้ปรับแต่งอะไรเยอะนะครับ ให้เปลี่ยนแต่ปลอกแล้วก็เช็ค สตาร์ทเครื่องนะครับ ลูกปืนนะครับ เช็ค เพราะว่าจอดนานมากนะครับ วาล์ว ทำวาล์วทำเปลี่ยนปลอกสูบนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ RT นะครับ RT หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ อาการเสียนะครับ ก็คือข้อเหวี่ยงขาดนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นรถย่ำนานะครับ ตัวนี้เป็น RT หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นเครื่องเลียนแบบนะครับ คูโบต้านะครับ อาการเสียก็ ข้อเหวี่ยงขาดนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเป็นของ RT หนึ่งร้อยสี่สิบ ของแท้นะครับ ใส่กันได้นะครับสำหรับอะไร คูโบต้านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น คูโบต้า ET นะครับหนึ่งร้อยสิบนะครับ ก็ให้มาทำ standard นะครับอาการเสียมาก็ หลวมนะครับกินน้ำมันเครื่องแล้วก็ตัวนี้ก็ เสริมบาร์หลอดนะครับ เปลี่ยนลูกปืน power balancer นะครับเพราะว่ามีอาการเสียงดัง ลูกปืนข้อเหวี่ยงยังพอใช้ได้นะครับก็ทำตามงบประมาณนะครับของเกษตรกรนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็อีกหนึ่งเครื่องนะครับตัวนี้ก็เพิ่งเอามาเมื่อวานนะครับตัวนี้ก็ จอดนานนะครับจอดนานแล้วก็ มีควันควันขาวไหลนะครับ สู้ลมไม่ไหวนะครับก็เนื่องจากการเครื่องหลวมนะครับก็จะรื้อประกอบกัน วันนี้นะครับก็น่าจะเปลี่ยนปลอกสูบทำวาล์วนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คลูกปืน power balancer ลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ เจ้าของบอก อยากได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็เดี๋ยว มารื้อดูก่อนนะครับ และอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่กำลังประกอบนะครับตัวนี้ก็ เป็นเครื่องคูโบต้านะครับ ET นะครับ ET หนึ่งร้อยสิบนะครับ เจ้าของให้ทำเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็ทำการเปลี่ยนปลอกนะครับปลอกสูบนะครับ <coughs> ทำการเปลี่ยนสูบเปลี่ยนกระบอกสูบนะครับ แล้วก็ ทำวาล์วโตนะครับ ทำวาล์วโตก็วาล์วก็จะมีขนาดใหญ่กว่าของเดิมนะครับ หน่อยนะครับเพื่อ อ่า ให้ เอาอากาศนะครับเข้าไปในห้อง <coughs> เผาไหม้ได้เยอะแล้วก็ คายไอเสียนะครับ ออกจากห้องเผาไหม้ให้ได้เร็วนะครับเพื่อลดการร้อนนะครับของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ทำ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็เปลี่ยน ปลอกสูบนะครับ เปลี่ยนลูกปั๊มนะครับตัวนี้เป็นลูกปั๊มของ ET หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นของแท้นะครับหัวฉีดก็เป็นของ ET นะครับ อ่าของ ET กับ RT หนึ่งร้อยยี่สิบ RT หนึ่งร้อยสิบห้า RT หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกปั๊มจะเท่ากันนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นของแท้นะครับ <coughs> หัวฉีดก็เปลี่ยนเป็นของแท้เลยนะครับ ก็ตามงบประมาณนะครับตัวนี้ก็เจ้าของอยากได้ แบบนี้นะครับ ก็จะต้องใช้เงินใช้งบประมาณเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่า ก็จะได้ของแท้นะครับถ้าเรา งบไม่ถึงนะครับเราอย่างลูกปั๊มนะครับเราก็ใส่เป็นของแต่งหรือว่าของ แกนที่มีขนาดใกล้เคียงกันก็ได้นะครับสำหรับเครื่องนะครับ สำหรับวาล์ว <coughs> วาล์วนะครับ วาล์วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเป็นวาล์วที่มีขนาดค่อนข้างค่อนข้างใหญ่กว่าเดิมนะครับนิดนึงนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูวาล์วนะครับที่ทำมานะครับตัวนี้ทำจาก อู่ในโคราชนะครับ ครับตัวนี้นะครับวาล์วก็ อ่าวาล์วไอเสียนะครับก็จะทำให้เท่ากับของ อ่าอ่าอ่าวาล์วไอดีวาล์วไอดีร้อยสิบนะครับ เพราะว่าตัวนี้ทำใหญ่มากนะครับอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ถ้าใหญ่มากตัวนี้จะเป็นรูน้ำนะครับ ก็อาจจะทำให้ฝาสูบเราเสียหายหรือว่าเราแตกได้นะครับ ก็เลย ไม่ให้ทำ ใหญ่มากนะครับ ก็เลยให้พอประมาณนะครับ ส่วนอ่าเพราะว่าตัวนี้นะครับเราก็ ทำเป็นร้อยยี่สิบนะครับความคิดส่วนตัวก็คือวาล์วที่โตขึ้นนะครับ ก็เพื่อให้ดูดอากาศได้เยอะขึ้นนะครับเพื่อไป ทำการเผาไหม้ ในห้องเผาไหม้นะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็คายเสียได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าวาล์วเราเพิ่มขนาด แต่ก็ยังไม่ได้อ่า ขวนตรงนี้ออกสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ไอเสียได้ไหลได้สะดวกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสปริงกาวนาด้วยนะครับเครื่องนี้นะครับ สปริงกาวนาก็เป็นสปริง แต่งนะครับก็เจ้าของเครื่องก็สั่งมาให้นะครับแล้วก็สปริงวาล์วนะครับ สองอย่างนะครับ ตัวลูกเบี้ยวหรือว่าอ่าเพลาราวลิ้นหรือว่าแคมซิ่งก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับใช้ของเดิมนะครับ ก็ไม่เน้นซิ่งมากนะครับก็ ใช้งาน อยากอยากได้ใช้งาน ไม่แรงมากนะครับก็เอาพอประมาณนะครับสำหรับโครงรถไถเครื่องเครื่องนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เปลี่ยนนะครับสำหรับร้อยยี่นะครับก็ปลอกสูบนะครับ ปลอกสูบเราก็ใช้ของร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้สั่งมาในเพจนะครับก็เอาปลอกไปล้างด้านนอกนะครับเพราะว่าปลอกสูบจะเข้า กับเสื้อสูบไม่ได้เป็นใช้เป็นปลอกสูบของ RT นะครับ ปลอกสูบเป็นของ RT นะครับร้อยยี่นะครับ เราก็ไป ให้ลงกลึงนะครับ เขาล้างออกนะครับ เพื่อให้ยัดกับกระบอกสูบของ ET ได้นะครับเพื่อสูบเราไม่ได้ทำไมนะครับตัวนี้ ก็ หรือว่ามีในเพจนะครับที่เขาจัดชุดแต่งขายก็มีนะครับ ถ้าว่าสะดวกสั่งนะครับหรือว่ามาประกอบเองก็ได้นะครับ ตัวนี้ลูกก็จะประมาณน่าจะเก้าสิบสี่มิลนะครับเก้า อ่า ร้อยสิบ เก้าสิบ เก้าสิบสองมิลนะครับ ถ้าเป็นเสื้อสูบของ ET นะครับเก้าสิบห้า ก็ใส่ได้นะครับเพราะว่าเสื้อสูบเท่ากับ ET หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับก็เราก็มาเอาปลอก ปลอกสูบนะครับที่เราของ RT หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยการที่ก็มีขายหรือว่าเราเอาไปให้ลงกลึงล้างนะครับ เพื่อให้ใส่กับเสื้อสูบได้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้นะครับก็ทำ ทำง่ายนะครับเพราะว่ามี อุปกรณ์แต่งหรือว่าอุปกรณ์ที่ อัพสเต็ปนะครับ อัพแรงม้านะครับขายนะครับ ก็ งานทำขุบย่ำนาด้วยนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับช่วงนี้นะครับก็ ก็เดี๋ยวจะ มีเวลาว่างนะครับก็จะถ่าย อาการเสียที่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายให้ลงลงไปในช่อง YouTube ให้ดูนะครับหรือว่าการอัพ นะครับเครื่องนะครับ ก็น่าจะมีช่องนะครับ YouTube ทั่วๆไปที่ทำกัน นะครับต้องเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่บ้างอะไรก็นะครับก็ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับก็ ถ้ามี อ่า อะไร แปลกๆใหม่ๆหรือว่าคลิป การ ทำเครื่องยนต์การเกษตรนะครับที่ว่าอาการไม่ค่อยเจอนะครับก็จะถ่ายให้ดูนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อน เกษตรกรนะครับเพื่อนชาวนานะครับที่มีเครื่องมือที่พอจะถอดเองได้นะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ